สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องแมวโคราชดินใจ ซึ่งชุดนี้เป็นชุดกิจกรรมที่หนึ่ง เป็นการขึ้นรูปด้วยมือนะคะ เราจะทำเป็นที่วางโทรศัพท์มือถือรูปแมวกันค่ะ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลย วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีดินเหนียวด่านเกวียน น้ำสลิป ถังใส่น้ำ แผ่นไม้รองปั้น แล้วก็ไม้ปั้นแต่งค่ะเราจะแบ่งดินออกเป็นสามส่วนนะคะ ซึ่งส่วนที่หนึ่งจะเป็นลำตัวจะเป็นก้อนใหญ่หน่อย ส่วนที่สองจะเป็นส่วนหัว และส่วนที่สามก็จะเป็นส่วนขาของน้องแมวค่ะ เมื่อได้ดินแล้วเราก็จะมานวดนวดนวดให้เป็นทรงกลมแบบนี้เลย นี่คือส่วนตัวนะคะ ส่วนหัวเราก็จะนวดนวดนวดค่ะ ถ้าส่วนไหนมีเศษดินเศษหินนะคะ ก็แกะออกได้เลย อ่า เราจะปั้นหัวเป็นวงกลมส่วนขานะคะ เราก็จะปั้นให้เป็นเส้นขดนะคะ ให้มีขนาดตามที่เราต้องการ เมื่อได้ขนาดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้ไม้ปั้นแต่งนี่แหละค่ะ เป็นตัวตัดชิ้นส่วนของขาของน้องแมวทั้งสี่ส่วน เศษที่เหลืออย่าทิ้งนะคะ เพราะเศษที่เหลือเราจะมาทำเป็นจมูก เป็นหู แล้วก็เป็นหางของน้องแมวค่ะต่อไปจะเป็นการปั้นตัวน้องแมวนะคะ โดยเราจะใช้ฝ่ามือของเราเนี่ยแหละค่ะ กดกดกดลงไปนะคะ ให้เป็นแบนๆ แต่ไม่ต้องแบนมาก เสร็จแล้วเราก็ใช้นิ้วมือของเราเนี่ยแหละค่ะ บีบบีบบีบ ค่อยๆบีบนะคะ แล้วก็หมุนหมุนหมุนชิ้นงานไปเรื่อยๆ เพื่อให้มีความหนาเท่ากันทุกๆด้านนะคะ ทรงก็จะเป็นทรงคล้ายถ้วยแบบนี้เลยค่ะพอเสร็จแล้วนะคะ เราจะสังเกตว่าขอบ ขอบชิ้นงานเนี่ยมันจะมีรอยแตกนะคะ เราก็จะใช้นิ้วมือนี่แหละค่ะ จิ้มน้ำแล้วก็ค่อยๆถูไปวนๆๆไปกับตัวชิ้นงานนะคะ เพื่อให้ชิ้นงานเนี่ยเรียบไม่แตก อย่าลืมนะคะในการปั้นชิ้นงานของเราเนี่ยอย่าให้ชิ้นงานแตก งานเราต้องเรียบเรียบร้อยนะคะ งานจึงจะออกมาสวย ส่วนไหนที่มันขรุขระไม่สวยนะคะ ก็ใช้นิ้วมือของเราเนี่ยแหละค่ะ ค่อยๆถูถูถูให้เรียบร้อยเลยค่ะ พอได้ส่วนตัวแล้วนะคะ เราก็จะบีบตัวให้เป็นรูปทรงไข่แบบนี้ แล้วใช้ก้นค่อยๆเคาะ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 นะคะ ให้เป็นแนวแบบนี้เลย ให้เหมือนเก้าอี้นะคะ ตัวน้องแมวเนี่ยจะได้ตั้งโทรศัพท์ได้ อ่า ส่วนไหนที่ไม่เรียบร้อยก็ใช้นิ้วมือนี้นะคะ ค่อยๆกดกดกด ปรับสัดส่วนของตัวเนื้อดินนะคะ ให้เป็นทรงแบบเก้าอี้นั่งแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะทำส่วนหัวนะคะ ซึ่งหัวของน้องแมวเนี่ยจะมีลักษณะเป็นรูปหัวใจนะคะ หรือเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง เราก็จะใช้นิ้วมือเนี่ยค่ะ ค่อยๆบีบ บีบส่วนคางให้แหลม ส่วนที่เป็นหน้าผาก ก็จะเป็นแนวกว้างๆแบบนี้นะคะ กดกดกดให้ทั่วค่ะ ส่วนที่เป็นจมูกของแมวนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมค่ะ เราก็จะบีบกดกดกดเหมือนเดิม อ่า ก็จะได้รูปทรงสามเหลี่ยมของจมูกแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้ไม้ปั้นแต่งที่มีลักษณะเป็นรูปส้อมแบบนี้นะคะ ค่อยๆขีดลงไป แล้วก็ติดส่วนไหนนะคะ เราก็จะขีดลงไปเหมือนกันค่ะ การที่เราทำแบบนี้นะคะ เราจะทำให้ชิ้นงานของเราเนี่ยติดกับตัวอีกชิ้นหนึ่งได้มั่นคงขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำเป็น texture แบบนี้นะคะ ค่อยๆติดลงไปทรงของจมูกเรียบร้อยแล้วนะคะ
พอได้รูป
เราก็จะใช้ไม้ปั้นแต่งนะคะ เป็นตัวกด คำว่าปั้นแต่งก็คือเป็นตัวปั้นแล้วก็เป็นตัวแต่งจมูกนะคะ กดเกลี่ยเนื้อดินให้ทั่วเพื่อให้จมูกติดกับหัวนะคะ ก็จะได้รูปทรงของจมูกแมวแบบนี้ แล้วก็ใส่ตาให้แมวเรียบร้อยค่ะ ต่อไปจะเป็นส่วนหูนะคะ เหมือนเดิมหูเราก็จะทำเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ ติดบริเวณไหนเราก็จะใช้ตัวไม้ปั้นเนี่ยแหละค่ะ จิ้มจิ้มจิ้มบริเวณนั้น แล้วก็นำไปติดได้เลยค่ะ
ตก
แต่งใบหน้าของแมว สังเกตหูแมว หูแมวจะมีลักษณะโค้งข้างในนะคะ เราก็จะใช้ไม้ปั้นกดเข้าไป ส่วนไหนที่ไม่เรียบร้อยนะคะ ก็จะใช้ไม้ปั้นแต่งเนี่ยแหละค่ะ ขูดขูดกดกดนะคะ อาจจะใช้นิ้วมือของเราช่วยนะคะ ในการทำให้มันเป็นเอ่อลวดลายต่างๆได้เลยนะคะ
เมื่อได้หัวแมวเสร็จ
เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปวางบนตำแหน่งของตัวแมว แล้วก็ใช้ไม้ปั้นขูดขูดขูด ทำให้เป็น texture แบบนี้ค่ะ ทาด้วยน้ำสลิปนะคะ เพื่อให้หัวแมวอยู่ แล้วก็ติดหัวแมวลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วแมวยังหัวยังไม่มั่นคงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำเป็นเส้นขด ติดลงไปตรงกลางหัวแมวทีนึง แล้วก็ติดให้ล้อมรอบหัวแมวทั้งหมดเลยนะคะติดแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เมื่อ
ก็จะใช้ไม้ปั้นแต่งที่มีลักษณะเป็นโค้งๆแบบนี้ค่ะ ค่อยๆเกลี่ยเนื้อดิน ระหว่างหัวแมวกับตัวแมวนะคะ กดกดกดเนื้อดินเพื่อที่จะให้หัวกับตัวเนี่ยติดแน่นขึ้นนะคะ ส่วนไหนที่เป็นดินเกินแล้วก็แกะออกได้เลยนะคะ นี่ทำให้เรียบร้อยแบบนี้เลย ใช้นิ้วมือช่วยนะคะ ในการเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย ส่วนเกินก็ขีดขีดขีดค่ะ กดกดกด ไม้ปั้นแต่งจะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถทดลองแล้วก็นำมาขูดขูดกดกดเนื้อดินได้เลยนะคะ เราจะได้รู้ว่าลักษณะแบบไหนเหมาะกับเนื้องานแบบไหน นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวแมวนะคะ ต่อไปเราก็จะทำตัววางนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะกดตำแหน่งของน้องแมวให้เป็นแนวตั้ง ส่วนแขนส่วนขาของน้องแมวนะคะ ก็จะทำให้มีลักษณะเท่าๆกันทั้งสี่ชิ้นนะคะ เราทำเป็นเส้นขดแบบนี้แหละค่ะ ค่อยๆขดลงไป ส่วนไหนที่มันยาวเกินไป เราก็ตัดออกนะคะ ทำชิ้นส่วนทั้งสี่ชิ้นให้เท่ากันแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปส่วนขาของน้องแมวนะคะ เราก็จะทำเป็นเส้นขดๆแบบนี้ค่ะ เมื่อเท่ากันทั้งสี่ชิ้นแล้วนะคะ นี่ ส่วนไหนที่เป็นส่วนปลายก็จะใช้นิ้วมือนะคะ กดให้เป็นโค้งๆมนๆนะคะ แบบนี้เลย ทั้งสี่ชิ้น นี่ กดกดกดบีบบีบบีบค่ะ ส่วนตรงปลายให้มันเป็นมนๆแบบนี้นะคะ อ่า อย่าลืมนะคะ ทั้งสี่ชิ้นต้องเท่ากันนะ เมื่อเราได้ส่วนแขนแล้วนะคะ เราก็เอาส่วนแขนไปวัดกับตัว แล้วก็ทำเป็นแง่งสามแง่งแบบนี้นะคะ เหมือนกับเล็บแมวนิ้วแมวนะคะ ติดติดติดแยกแยกแยก ทำเป็น texture ลงไปค่ะ สำหรับตำแหน่งที่เราจะไปติด แล้วก็ทาด้วยน้ำสลิปนะคะ ติดแขนแมวตรงตำแหน่งที่เราวางไว้นะคะ กดกดกดค่ะ เกลี่ยเนื้อดินให้ทั่วเลยนะคะ เพื่อให้แขนกับตัวของชิ้นงานเนี่ยติดกัน นักเรียนบางคนสังเกตว่า เอ้ย ทำไมปั้นงานแล้วชิ้นงานหลุด เพราะว่านักเรียนลืมเกลี่ยชิ้นงานแบบนี้แหละค่ะ เราจำเป็นต้องเกลี่ยชิ้นงานนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำ texture ก่อนที่เราจะไปติดชิ้นงานด้วยนะคะ เมื่องานเราเรียบร้อยเนี่ย ชิ้นงานของเราก็จะไม่แตกไม่ร้าวเวลาแห้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วระหว่างแขนสองข้างนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นตำแหน่งของขานะคะ
นะคะ
เราก็นำมาจัดวางไว้ก่อน อย่าเพิ่งติดนะคะ ลองเอาโทรศัพท์มือถือค่ะ ลองวางในแนวนอน แล้วก็วางในแนวตั้งนะคะ เพื่อดูว่า เอ๊ะ ตำแหน่งได้ไหม ถ้าได้แล้วก็เริ่มติดขากันเลยค่ะ ลองขยับแข้งขยับขาขยับมือแมวนะคะ เพื่อที่จะได้ตำแหน่งที่เราพอใจและเราต้องการ วางโทรศัพท์ไม่เป็นแบบนอนนะคะ จะต้องเป็นแนวตั้ง สามารถดูโทรศัพท์ได้ง่ายๆขึ้นนะคะ เหมือนเดิม ขีดขีดขีดลงไปค่ะ เพื่อที่จะให้ขาของแมวเนี่ยติดไปกับตัวนะคะ ติดให้เรียบร้อยแบบนี้ ใช้นิ้วกดกดกด แล้วก็ใช้ไม้ปั้นแต่งค่ะ แต่งชิ้นงานลงไปนะคะ เกลี่ยเนื้อดินให้ทั่วแบบนี้เลย ส่วนไหนที่ไม่เรียบร้อยนะคะ เราก็ใช้ไม้ปั้นแต่งขูดขูดขูดเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยค่ะ หรือใช้นิ้วมือของเราช่วยด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นส่วนหางของน้องแมวนะคะ หางน้องแมวเราก็จะทำเป็นเส้นขดนะคะ แล้วก็ติดตรงตำแหน่งตรงกลาง ข้างล่างนะคะ แล้วก็ใช้ไม้ปั้นแต่งนี่แหละค่ะ เกลี่ยเนื้อดิน กดกดกดเนื้อดิน ให้หางติดกับตัวให้แน่นนะคะ ดูตรงส่วนด้านล่างด้วย ส่วนไหนที่ ไม่เรียบร้อยนะคะ ก็ใช้ไม้ปั้นแต่ง แต่งกดกดเนื้อดิน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็ได้ตัวแมวนะคะ ซึ่งเป็นที่วางโทรศัพท์มือถือที่เราปั้นโดยการขึ้นรูปด้วยมือค่ะ แบบนี้เราเรียกว่าการขึ้นรูปแบบอิสระนะคะอ่า นักเรียนสามารถออกแบบที่วางโทรศัพท์มือถือนะคะ ซึ่งมีแรงบันดาลใจจากแมวได้เลย โดยที่นักเรียนเนี่ยสามารถเปิดค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ ว่าเราจะทำเป็นรูปร่างแบบไหนที่สามารถวางโทรศัพท์ได้ง่ายๆนะคะ ได้สะดวกลองกลับไปทำดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ